เจกเนช พระพิฆเนศครับเทพแห่งปัญญา เทวลักษณะของพระองค์นั้น เป็นสัญลักษณ์ที่แสดงถึงคติธรรมไว้มากมายนะครับ ซึ่งถ้าภักติและผู้ศรัทธาได้นำคติธรรมและสัญลักษณ์ของพระองค์มาใช้ในชีวิตประจำวัน ผมเชื่อว่าการใช้ชีวิตของเรานั้นจะมีความสุขและสงบมากยิ่งขึ้น 1. เศียรช้างเป็นสัญลักษณ์แห่งปัญญาและความจำดีครับ ช้างเป็นสัตว์ที่ฉลาดมีความทรงจำที่ยาวนาน สื่อถึงการใช้สติปัญญาในการดำรงชีวิต 2. งวง ความยืดหยุ่นและการปรับตัวครับ เป็นสัญลักษณ์ที่สอนให้เรานั้นไม่ยึดติดเข้มแข็งได้ แล้วก็อ่อนโยนได้ 3. งาข้างเดียว เป็นสัญลักษณ์ของการเสียสละบางสิ่ง เพื่อสิ่งสำคัญบางอย่างครับ การยอมเสียบางอย่างในชีวิตเพื่อความก้าวหน้า และการปล่อยวาง รวมถึงความไม่สมบูรณ์ 100% ของชีวิต 4. หูใหญ่ พระพิฆเนศจะมีหูที่ใหญ่นะครับ บ่งบอกเป็นสัญลักษณ์ว่าให้ฟังให้เยอะ และขบคิดด้วยปัญญานะครับ 5. ท้องใหญ่เป็นการเก็บทุกๆสิ่งทุกๆอย่างไว้นะครับ ต้องบอกอย่างนี้ว่าการที่เราเก็บอะไรไว้บางอย่าง รวมไปถึงเก็บความสุขและเก็บความทุกข์นะครับปุรณะหนึ่งนะครับที่องค์พระพิฆเนศนั้นได้กลืนกินอสูรไปนะครับ แล้วเข้าไปอยู่ในท้องทำให้พระองค์นั้นร้อนมาก อันนี้คือความทุกข์แต่เป็นความทุกข์เพื่อประโยชน์สาธารณะนะครับ พระองค์ก็ยอมที่จะเก็บแต่เป็นความทุกข์ของพระองค์ และก็มีฤาษีนะครับที่ได้มานำใบดุรวาหรือหญ้าแพรกให้พระองค์ทานนะครับ พอท่านทานเข้าไปแล้วก็หายก็เลยเป็นปุรณะที่ว่าการถวายหญ้าแพรกแด่องค์พระพิฆเนศเพื่อให้สุขภาพของเรานั้นแข็งแรงนั่นเองครับ 6. หนูหรือหนูมุสิกะนะครับเป็นสัญลักษณ์ของกิเลสตามพฤติกรรมหรือนิสัยของหนูแล้วเนี่ยจะอยู่นิ่งไม่ได้นะครับเดี๋ยวก็เดินไปเดินมา แล้วก็มีกิเลสกัดกินนู่น กัดกินนี่นะครับทำให้เกิดความเสียหายในวงกว้างไปเรื่อยๆ ถ้าเราปล่อยให้กิเลสของเรานั้นขยายและแผ่วงกว้างไปเรื่อยๆ แบบนี้นะครับซึ่งจะมีพระพิฆเนศปางหนึ่งนะครับที่แสดงออกเป็นเชิงสัญลักษณ์ได้อย่างชัดเจนก็คือพระพิฆเนศทรงขี่หนู แสดงออกถึงการที่เรานั้นสามารถที่จะควบคุมกิเลสของเราได้นั่นเองครับสัญลักษณ์แห่งองค์พระพิฆเนศเหล่านี้นะครับเป็นคติธรรมที่เราสามารถนำมาใช้ได้ในชีวิตประจำวันนะครับเพื่อให้การใช้ชีวิตของเรานั้นมีความสุขและเกิดความสงบในชีวิตนั่นเองนะครับขอให้ภักติและสาวกขององค์พระพิฆเนศนั้น บูชาพระองค์อย่างมีความสุข การมริบัปป้าโมรยา ผม Master Best อาจารย์เบสธินกรเจรจาปรีดี สวัสดีครับ